ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ເອັຟ ຊີ ອີກ ແລ້ວເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບ ກັบน้องสุขพี
ແມ່ ເຖົ້າ ໄທ ທຸ່ມ ອຸປະໂມທະນາ ສຳລັບ ປັດໄຈ ໜຶ່ງແສນ ກີບ ແມ່ເຖົ້າໄກ່ ທຸ່ມ ອຸປະໂມທະນາ ສຳລັບ ປັດໄຈສອງ ໝື່ນ ກີບ ແມ່ ເຖົ້າ
เอ็มสองศูนย์อีกแล้วเนาะ ມື້ນີ້ສາວສຸກຢູ່ບ້ານ ຊອກ ສາວສຸກ ຊິມາ ອັນມາ ແຫ່ ຍອด ຊໍ່ຟ້ານຳເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນຊິເອົາຍອດຊໍ່ຟ້າຂຶ້ນ ເພິ່ນເຮັດເພິ່ນເຮັດເພິ່ນເຮົາແຈກໃໝ່ທຸກຄົນ ມັນກໍຊິເປັນແບບ ບຸນເຂົ້າເປືອກ ເລີຍນະ
ແມ່ ເຖົ້າ ແຫຼຜູ້ດອນ ອຸປະ ໂມທະນາ ສຳລັບປັດໄຈ ສອງໝື່ນ ກີບແມ່ ເຖົ້າ
ອີຫຍັງ ເຂົາເອີ້ນວ່າ ອอกໃໝ່ ສາມຄ່ຳເນາະ ເພິ່ນ ເຮັດບຸນເຂົ້າເປືອກ ນີ້ແຫຼະຢູ່ ວັດ
ຄຳທຸ ມມາ ອຸປະໂມທະນາ ສຳລັບ ປັດໄຈສອງ ໝື່ນ ກີບ
ຕອນນີ້ສາວສຸກ ກໍຊິມາ ແຫ່ເນາະ ເພິ່ ນແຫ່ເອົາຍອດຊໍ່ຟ້າຂຶ້ນນັ້ນແຫຼະ
ພໍ່ເຖົ້າ ວັນແກ້ວ ແສງ ອຸປະ ໂມທະນາສຳລັບ ປັດໄຈ ຫ້າໝື່ນ ກີບ
ຊິມາ ໃຫ້ ທ່ານຜູ້ ຊົມເບິ່ງ ບັນຍາກາດ ຢູ່ບ້ານ ຊອກເນາະ ທີ່ເພິ່ນເຮັດ ບຸນ ເຂົ້າເປືອກ ເຮັດ ອັນນັ້ນ ຊິເອົາຍອດຊໍ່ຟ້າ ຂຶ້ນ
ແມ່ເຖົ້າບົວ ສີ ບົວ ສີບໍ່ ອຸປະ ໂມທະນາສຳລັບປັດໄຈຫ້າໝື່ນກີບ ແມ່ເຖົ້າປັນແປ ອຸປະໂມທະນາສຳລັບປັດໄຈໜຶ່ງຮ້ອຍບາດເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຢາກນະຖ່າຍຄລິບນີ້ແຫຼະ ບັນຍາກາດກໍຊິປະມານເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນເຂົາເຈົ້າແຫ່ອັນນະ ແຫ່ຊິເອົາຍອດຊໍ່ຟ້າຂຶ້ນເນາະ ບັດຫໍແຈກນີ້ຊິປະມານວ່າເພິ່ນເຮັດໃໝ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແລ້ວກໍຊິເອົາຍອດຊໍ່ຟ້າຂຶ້ນແຫຼະ ພໍດີເພິ່ນກໍເຮັດບຸນເຂົ້າເປືອກ ແລ້ວກໍຊິເປັນບ່ອນທີ່ເພິ່ນຊິເອົາອັນນະຍອດຊໍ່ຟ້າຂຶ້ນຢູ່ໝ່ອງນັ້ນເນາະ ເລີຍ
อ่าก็ขอเชิญเชิญเจริญพรเด้อเป็นญาติโยมเออขึ้นมาทางศาลาพระพุทธเจ้า เออจากอาสาทาเออลงมาทางทาง เออเป็นญาติโยม เออขึ้นมาทางศาลา พิธีของเราก็ท่านได้เด้อพี่น้อง
เพิ่นก็สิเก็บเอาแบบเกี่ยวถือโอ๊ยมันสิบ่ได้ยินดอกเนาะมัน
เออเดี๋ยวถ้าจับนะ
ยั่วๆหลาย
เออยังยังจะได้ยกยอดฟ้าขึ้นอยู่ เออแต่พิธีของเรา เออหลังจากแห่แล้วเออขึ้นมาขึ้นมาเออทานศีล
สาธุ มันสิได้ยินเขาเว้าอยู่เลย
เออการ เออถวายซะก่อนเนาะ
ฮะ
เออเราจะได้ลงไป ยกอยู่เท่านึง
โอ้ยมันสิโพดเบิดบ่ได้
เอออยู่ห้องนอเด้อ
คันว่าขึ้นไปเทิงก็ได้
เออเอาขึ้นมาทางเทิงเพิ่นก็ได้ยกมาเออลงมาทางศาลาเพิ่น
หาไหน พ่อแม่พี่น้องหลังจากที่แห่แล้วเนาะ เราก็สิมานั่งท่าเพิ่นสิเอายอดช่อฟ้าขึ้นทุกคน นี่ นี่นะคะ
เอาเปลี่ยนแปลงอีกจักหน่อยบาด
นั่งกินน้ำตอนนี้
เออ เงินต่อยอดเนาะได้อยู่สามล้านห้าแสนกีบบาท
อันเนาะยอดยอดโซฟา
เออกับเงินบาทสามพันบาท
มันเป็นจั่งใดล่ะเราก็บ่เข้าใจ
เอาสาธุ
เพิ่นสิเอาขึ้นจั่งใดเนาะ
อ้าวก็ดึงขึ้นเลย
เออ เออก็ดึงขึ้นเนาะเพิ่นเฮ็ดเสือกไว้อยู่
ทุ่งถึงเช้าทุ่ง
โอ้ เราก็ไม่เคยเห็นนะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็คือนั่งเนาะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิเพิ่นสิอิหยังเกาะ เพิ่นสิเทศน์บ่เพิ่นสิอิหยังเกาะฮะ
เขาแจก
เออ <laughs> บ่ได้ซื้อ เป๊ปซี่พี่เป๊ปซี่พี่ <laughs> บ่แม่นเนาะโค้กเนาะ กินโค้กพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็คือว่านั่งท่าเพิ่นสิสิสิสูตรเนาะ เพิ่นสิสูตร สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ่ล่ะ สบายดีนะ เว้ย เตี้ย เตี้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเตี้ย
สบายดีเนี่ยแหละ สบายดีไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ยกนิ้วยกสองนิ้วเนาะ
<laughs> กินน้ำเป๊ปซี่อ่างเฉย <laughs> กินน้ำเป๊ปซี่อ่างเฉย ขอโหดเธอหนึ่งเสือตอนนี้เออน้ำโค้กน้ำโค้กมาพิดเอง <laughs> คนหลายอีพ่อแม่พี่น้อง คนเยอะแยะ อะไรแล้วไอทำไมคนเยอะแยะ <laughs> ถ่ายคลิปแบบผู้เดียวบอกบอกกับของอยู่แบบแบบแบบ
เออเอาต่อไปเกี่ยมตั้งจิตตั้งใจเออ ไต่ธูปไต่เทียนเด้อนะไทยหน้าเล่า
เอา โซวาแนวนั้น
เออจะได้เข้าสู่พิธีเออทางตารางกะ
บ่ได้เอาเทียนมา
ค่อยๆเสียงในเด้อ
เพิ่นสิสูดมาพี่น้องไว้ เดี๋ยวสิเบิ่งเนาะคนบักหลายๆมา
โอ้จะได้สูตรสังอันนี้
โมตัสสะภะคะวะโต
ผู้สาวน้อย
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัม มาสัม ตัสสะ ยังอัตมาภโวนามลุปัง อนิจจังอนัตตาจุติอสุภาอิมัง ตานามาเวติอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวา วิโนปสิตวานิโรสันนิ วาสโมสุโขอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน นิโรสันนิเตสังโลภาสโมสุโขอนิจจาวัตสัง ทวายธรรมิโนปสิตวานิโรสันนิ
พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาตอนเพิ่นสิยอดเพิ่นสิดึงยอดช่อฟ้าขึ้นไปเทิงยอด
เอาเลย เอามาที่ทั้งตัวทั้งมือของตนเนี่ยโยงของเราเกียบเลยเนาะเอาไปหาเสียเข้าคนไหนเลยเอา
บรรยากาศคึกคืนขนาดคนบ่ได้หลายนะ
หาได้ในยาที่เราเสียอยู่กับว่ากันจับกันนะนับไปเยอะเอาไปนี่มาที่นี่เอาต่อออกมาเสียของเรายาวอยู่
ต่อต่อ เขาต้องมาต่อคิวเพราะว่าคนมันหลายเนาะ
ยอดช่อฟ้า ขอ
นี่จะเป็นเสือกที่เพิ่นสิดึงเอาเขาสิดึงไม่ใช่แล้วบัดนี้
ขอเรียนเชิญเจริญพรเด้อท่าน
มา มา ถ่ายคลิปอย่างเดียว
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมเนาะ
ว้าบรรยากาศ คือแบบคนหลายอีหลีพ่อพี่น้อง
เพิ่น
สุดยอดไปเลยนะฮะ
เอ่อที่ได้
สิได้ยินเสียงข่อยอีกบ่เนาะ
ยอดช่อฟ้า เพื่อจะได้เป็นของโตของป้า
เขาเจ้าต่อคิวกันเวียน ต่อเวียนกันดึงเสือก
เออที่นิมนต์เนาะ เอ่อที่นิมนต์กับขาลงไปเด้อเด้อ อ่า นิมนต์กันนะครับ
ชยันโตโพธิยามุเล อโนเอวังตวังวิสัพ โห สยาโส
นี่ทุกคนเพิ่นกำลังเคลื่อนเอาขึ้นเลยเนาะ นั่นไงทุกคนเบิ่งด้วยกัน สิได้ยินเสียงข่อยอยู่บ่ได้เนาะ
เท เตนังปะโหนตนังปะโตปะ
ยากแล้ว ได้บุญแล้วบัดนี้
ทาติสุนัข
ซูมเอาเพราะว่าเรายืนอยู่ไกล
ตังวาจาริสุปนักเกนังกายธัมมังวัจธัมมัง ปะเทนังกตมังมัง
ปเมนเนปันทเนนะ ปันนามันดาเท ปทานเท
โอ้
สา สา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 ธุ ปาริสุทโธ อนุโมทามิ อาสุด ยอดหนึ่ง
มันฮอดแล้วทุกคน
เอ่อยังจะได้ต่อเป็น
แล้วแล้ว มันก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะ
ศรัทธาลำดับยอดที่ที่สองแล้ว
คนจนแน่น
เอ่อ
ก็
ยอดที่หนึ่ง ครูบาอาจารย์เฮามาเป็นคนแม่ออกเป็นญาติโยมก็ให้ปอน ปัจจัยขึ้นสู่ ยอดเด้อขอเป็นบุญสุดยอดเอ่อพระสุดยอดเด้ออ่ะอนุโมทนาพ่อกันอีกคนหนึ่งสาธุ สาธุสาธุ ชาตินี้เกิดขึ้นได้นอกจากเพื่อให้ได้ ขอบูชาผ่านไปอีกยอดที่สองธรรมบูชา
เปลี่ยนเบื้องก่อนพ่อพี่น้อง มาอยู่เบื้องนี้มันมันมันจะไกลกว่าเนาะ
ยอดที่สามพุทธรัตนตรัยสังฆ
คนเต็มอือเลย
บูชา
คนเยอะแยะ
เอ่อพระรัตนตรัย
เขาก็ว่าผู้เดียวอยู่แวะแวะ
รัตนะเอ่อแต่ว่า
สุกแล้ว
แก้ว ไตรสามว่าเรื่องรัตนตรัยแก้วสามประการไหนขอบอกนะ อืมอืม
ต่อไปก็สิเป็นอันสุดท้ายเนาะ
เอาข้อสุดท้ายเด้อยังแม่บริยากรบัตร
มันสิมีสามอัน ตัวนี้สิใหญ่กว่าหมู่บ่จัก
เอออันนี้สุดท้ายท้ายสุดเออ เออเอาอยู่ลาวใต้เนาะ
คือสิเป็นตัวนี้แหล้วพ่อพี่น้อง
เออก็ยังใต้อีกเออ
ใหญ่สุดเนาะเพราะว่าอยู่ภาคกลาง
ตามศรัทธาเด้อ
พระพุทธยานโต โอ้โห มันสูงเหลือเกิน
พุทโธ ธัมโมสังโฆ สาธุ ทานังเม ปาริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโห ตุ สา อา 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 นิพพานังปรมังสุขังนิพพานะ ปัจจโยโห ตุ
ไกลเขาไกลเขาแล้ววันนี้
เออบ่เฝ้าดึงเด้อแม่เด้อบ่เฝ้าดึงเออถ้าเพิ่นมัดไว้ก่อนใจเย็นๆ
เขาจะไปไปดึงน้ำน้องเขาเจ้าเนาะเพราะว่าอยากถ่ายคลิป
ขอพระพุทธจงจำขอพระธรรมจงแจ้งเทวดาทุกทิศแห่งทุกมาเทวดาลุกขาเทวดาเด้อขอให้แจ้งทั่วทิศสา
<laughs> ยอดนี้สิเป็นยอดที่ใหญ่ที่ใหญ่กว่าหมู่ <coughs>
ศรัทธาศรัทธาสัมปทาล้วนแล้วแต่ว่าผู้ถึงผู้ถึงพร้อมด้วยด้วยศรัทธานะบอกไม่ออกนะเออเอาขอให้บุญพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อนำคำนำสู้พระสงฆ์สามเณรขอให้บุญนำคำนำสู้
แถวยาวเลยพ่อแม่พี่น้อง
ผู้สมภารเด้อขน่อยเด้อ
สู้จนจนจำประตูทางเขาเลย
ขอออกเป็นญาติโยมลูกเต้าสุดโยมในเพิ่งผ้าอาศัยเด้อครูบาอาจารย์เขาออกเป็นญาติโยมคือกันขอให้บุญออกเป็นญาติโยมให้พี่ให้น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลให้ได้พึ่งผ้าอาศัยเด้อพ่อเด้อเอ้ยเป็นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะเอายอดที่สามบาทเวลาเออเอาเออยอดเอกกันละเอา
เออ อย่าพาอย่าพา
เอานั่ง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 กันมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตาท้องก่อนสักหน่อยครับเอออย่าเฝ้าดึงเด้ออย่าเฝ้าดึง <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆเอออย่าเฝ้าดึงอย่าเฝ้าดึงตาถมก่อนเออเพิ่นยังเอาถมไปแผ่อยู่
ยังยังยังโอ้ยบุญเฮียนะโอ้ทั้งหมดทั้งมายกขึ้นก่อนบุญสิเฮียเบิดเป้าเบิดเป้า
โพธิยามุเลสักยานันทิวัตโนโย ยันยาสุนสยมังหะเร มลาสิตปลังเกสิเสวตัง เตอภิเสเกสัมบะวุฒนังคปันโนปโมทาติสุนขันตัง ปาทังสุหุนดิตังสุขันโนสุโมหุนโนจัสุญเยนทังปมาจาริสุปัฏฐินัง กัมมังวัจกัมมังปะ นังปันหังเนนังมโนกัมมังปณิทิเตปันหังเนนัง การนวันล
นตาเท ปทาคีเนพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆ บูชาอนุโมทนาเด้ออาสามเถื่อ สาธุ สาธุสาธุ อาขอแสดงความ ขอบอกขอบใจ นำอนุโมทนานำความเมตตาเด้อพระเดชพระคุณญาทาน จิตเจ้าอธิการวัด
เสร็จสิ้นแล้วพ่อพี่น้องพิธีเอายอดช่อฟ้าขึ้นไปพู้นก็แล้วแล้วเนาะ
บ้านส่งไฟ ขอ
เบิดเพียงส่ำนี้
ขอบอกขอบใจขอบคุณขอบคุณนำญาทานคอนสวรรค์ คณะอบตเขตสอง พ่อแม่ครูอาจารย์ทุกอาทุกองค์เด้อ ขอ ขอบอกขอบใจนำศรัทธา เจ้าภาพเจ้าศรัทธาออกต้นญาติโยมทั้งหมดเนาะขอให้ได้บุญ
พ่อแม่พี่น้องตัดภาพมาตอนนี้ก็คือตอนกลางคืนเนาะสาวสุกมา อันนั้นแหละมาถ่ายคลิปมื้อเว็นนี่ก็คือเพิ่นเอายอดช่อฟ้าขึ้นเนาะ ตอนนี้สาวสุกสิมาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเพิ่นมานั่งจำศีลเบิดคืนแล้วเนาะ เบิดคืน มากวนเพิ่นแล้วเนาะ ก็สิบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่าสิมีแต่แบบผู้เฒ่า ก็จะประมาณนี้ เอ้าเพิ่นนั่งจำศีลซื่อๆเพิ่นบ่ได้สูตรบ่ บ่ได้สูตรบ่ เอ้าคือแปลกเนาะบ้านสาวสุกบ้านสาวสุกเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เนาะบ้านสาวสุกคนสิเต็มแล้วก็เพิ่นสิสูตรมนต์เบิดคืนนะแต่ว่านี่เพิ่นก็หรือว่าบ่ทันเริ่มพิธีก็บ่รู้เนาะ
สวด สวดสวดมนต์หมดสวดมนต์หมดคืนอะ
หึ
ฮัลโหล
หมดจำศีลหมดคืนเลย
ไปส่งเครื่อง
เอาถือถือถือ
เออไปส่งเครื่องเพิ่นเอาเครื่องเพิ่นมาเดี๋ยวไปส่งเด้อไผเอามานะ
คิดว่าสิมี ตอนแรก ตอนแรกคิดว่าสิมีวัยรุ่นเนาะ
บ่ได้เอามาบ่
แบบว่าเต็มหั้นนะมันบ่แบบบ่คือบ้านสาวสุกเนาะบ้านสาวสุกสิแบบ
เออ ถ้าบ่เอาออกแล้วทุกข์เด้
วัยรุ่นอิหยังก็สิแบบมาเต็มเลยหั้นนะ แต่ว่านี่สิมีแต่แบบ
เออเอาเข้าแล้วเอาออก
ผู้เฒ่าเพิ่นมาจำศีลซื่อๆเนาะเบิดคืนเพิ่นมาจำศีลเบิดคืนเบิ่งบรรยากาศแบบนี้
มันจะบ่ทุกข์ อ่าเป็นเรื่องธรรมดา
เฮ็ดกองบุญใส่นำเบิ่งพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บุญข้าวเปลือกเด้ ก็สิประมาณนี้นะคะ เบิดคืนเลยเนาะ
หมดคืน
ช้าๆช้าๆถ้าไวมันจะไม่ได้นะ
ไป
ทุกคนบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละเนาะ กองหลังจับอย่างมั่นใจ เพิ่นก็สิมาบ่หลายเนาะคือสิผู้เฒ่าที่เพิ่นอยู่นี่แหละ เสียดายเนาะบ้านสาวสุกเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะ สาวสุกก็สิไปถ่ายคลิป แต่ว่าบรรยากาศตอนกลางคืนก็สิประมาณนี้แหละเนาะมื้อเว็นนี้สาวสุกมาถ่ายคลิปตอนเพิ่นเอายอดช่อฟ้าขึ้น แล้วก็ตัดภาพมาตอนกลางคืน ข้าวเพิ่นเอามาบ่
บุญบุญกองเขา
บุญข้าวเปลือก <laughs> บุญบุญบุญกองข้าวเนาะเพิ่นก็เอาข้าวมาแบบว่าแต่ละเรือนแต่ละเรือนนะ เพิ่นบ่ได้กองเนาะ หรือว่ามื้ออื่นเช้าวะ อุ้ยได้บ่วะ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน โอ้นี่ดิเพิ่นก็เฮ็ดก็คือบ้านสาวสุขสาวสุขเคยถ่ายคลิปตอนนั้นเนาะที่ว่าลงไปลงไปใส่บาตรบรรยากาศเพิ่นก็คนก็สิบ่หลายปานใดมีส่ำนี้ล่ะฮะ
ใส่ส่งใส่ส่ง
ฮะ
ใส่ส่งลงมา
ก็ว่าอยู่ดอก ปิดคลิปอยู่นี่เด้อบ่ฮะเราสิมาปิดคลิปสิมาปิดคลิปตอนบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะทุกคน สาวสุขมาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะคลิปนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้แหละสาวสุขมาพอดีก็ ได้มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดบุญข้าวเปลือกแล้วเพิ่นก็เอายอดช่อฟ้าขึ้นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหอแจกใหม่วัดใหม่หยังนี่แหละเพิ่นก็จำศีลเนาะคลิปนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวสุขเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย